สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาเที่ยวที่ ป่าชายเลนนะคะ จังหวัดภูเก็ตค่ะ อันนี้อยู่แถวสะพานหินนะคะ เป็นป่าชายเลนค่ะ มี ต้นไม้เยอะแยะเลยค่ะ เย้ ไปเที่ยวกันเลยค่ะ สวยงามค่ะ ค่ะ ต้นไม้เยอะมากค่ะ ร่มรื่นค่ะ action หน่อยค่ะ อากาศเย็นมากค่ะ ตรงนี้ค่ะ ไม่ร้อนเลยค่ะ ต้นไม้เยอะก็ไม่ร้อนนะคะ สวยค่ะ เดินไปค่ะ พาชมนะคะ นู่นนะคะต้นไม้ อันนี้ก็จะมีน้ำนะคะ เหมือนน้ำทะเลหนุนอะไรแบบนี้มันก็จะขึ้นมานะคะ ขึ้นมาแล้วก็อยู่เนี่ยค่ะ เป็นน้ำทะเลอะค่ะ เป็นน้ำเค็มนะคะ มันเป็นป่าชายเลนนะคะ มีต้นไม้ต้นโกงกางอะไรพวกนี้เยอะค่ะ ไปค่ะ ไปชมกันค่ะ อากาศเย็นสบายนะคะ ไม่ร้อนค่ะ ร่มรื่นมากๆเลยค่ะ นู่นนะคะ เดินออกกำลังกายช่วงเช้าดีมากเลยค่ะ ตรงนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ อันนู้นก็จะเป็นน้ำทะเลนะคะ เป็นชายหาดค่ะ กว้างมากเลยค่ะ อันนี้น้ำจะไม่ใสนะคะ น้ำก็จะสีขุ่นๆหน่อยค่ะ ตรงนี้ก็จะลมแรงมากเลยนะคะ น้ำเป็นสี ขุ่นๆเลยค่ะ สีเหมือนโคลนนะคะ น้ำตรงนี้ค่ะ อันนี้ตรงสะพานหินนะคะ นู่นนะคะ ก็จะมีเก้าอี้ให้คนมานั่งนะคะ ยามเย็นค่ะ หรือว่ามาเดินออกกำลังกายแบบนี้ค่ะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นภูเขาค่ะ เนี่ยค่ะ คนก็จะเดินออกกำลังกายกันนะคะ ตอนเย็นค่ะ หรือว่าช่วงเช้าค่ะ นู้นฝั่งนู้นก็จะเป็นหมู่บ้านนะคะ เป็นบ้านคนค่ะ อยู่ติดชายทะเลค่ะ อันนี้เป็นชายทะเลแถวสะพานหินนะคะ จังหวัดภูเก็ตค่ะ นู่นนะคะ ต้นไม้ ต้นไม้เยอะก็อากาศไม่ร้อนนะคะ เนี่ยค่ะ สวยงามไปอีกแบบค่ะ อันนี้ก็เนี่ยเดินออกมาข้างนอกค่ะ นู่นค่ะ ดอกไม้สวยค่ะ อยู่บนต้นไม้ใหญ่ค่ะ มันขึ้นไปบนต้นไม้ใหญ่นู่นสีชมพูค่ะ ธรรมชาติก็สวยงามนะคะ มาตรงนี้จะอากาศเย็นค่ะ ไม่ร้อนค่ะ เพราะว่ามีต้นไม้เยอะค่ะ นู่นนะคะ เราก็จะเดินไปที่ รถนะคะ ดอกไม้สีสวยมากเลยค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ